โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับช่อง Renim FB เช่นเคยวันนี้ผมจะมาสอนลงมอดชุด RUOK เป็นชุดเริ่มต้นนะครับ นี่นะครับชุด RUOK เวลาโหลดมา แล้วเราแตกไฟล์แล้วเราจะได้ไฟล์นี้ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปในไฟล์นี้เลย ที่เขียนว่า RUOK โอเคครับ ตอนนี้ก็ให้เรากดค้างที่ com.dts แล้วก็กด copy นะครับ อันที่ 4 จากนั้นกด 2 จุด 2 จุด เสร็จแล้วเข้าที่ Android ครับ จากนั้นเข้าที่ Data Data อันที่ 2 นะฮะ Data เสร็จปุ๊บ กดวางเลยครับ สีเขียว กดวางสีเขียวเลยนะครับ นี่นะครับ สีเขียวตรงข้างๆอ่ะ สีเขียวๆวงกลมอะครับคนดู ให้เรากดวางเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดติ๊กถูก แล้วก็กดรีเปกอะไรอันแรกสีเขียวๆเนี่ยครับ ให้เรากดไปเลย อันนี้ครับ ให้กดไปเลยนะครับ แต่ผมไอ้นั่นไปแล้ว ผมก็เลยไม่กดนะครับ